ดีเจอารมณ์ดี
ว้าว
ดีเจนุ้ย พี่นุ้ยก่อนเลยเป็นไงเห็นตัวเองมาร่วมรายการกับเรา
นุ้ยเกลียดโหนกแก้มตัวเองมากเลยฮะ
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเอาจริง
เหมือนนะเหมือนไหมเหมือนไหมอ่ะ
เหมือน
เหมือนแต่คือขอลองไปเทียบหน่อยได้ไหมฮะ
ไปเทียบ
ขออนุญาตเทียบนิดนึง
แล้วทำหน้าเหมือนกันนะ
คือหน้าก็เหมือน
เสื้อผ้าก็เหมือน
แขนก็เหมือนขาก็เหมือนเหมือนไปหมดเลยนะฮะคุณ คุณ สู้ให้เต็มที่ถ้าคุณไปไม่ได้เดี๋ยวหนูจะส่งคุณขึ้นไปเองฮะ อะไรก็ไม่ว่าหรอก
ไปเลย
ตอนที่นุ้ยเดินขึ้นไปอะฮะ
ครับ
เอะอะชนเอะอะชน กลิ้ง 3-4 รอบเนี่ยพี่ยังไงฮะขอให้กำลังใจตัวเองสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ครับ
อะไร
อะไรอะให้กำลังใจตัวเองไง
อ๋อให้กำลังใจตัวเองคือไงนะ
อานุ้ยไปเล่นข้างนอก
ไม่หายฮะ
นี่ไงยังถือไมค์อยู่เลย อยากเอาไมค์ไปให้พี่นุ้ยไหมครับ
อยากฮะ
อยาก
เอาเก็บแรงไว้หายใจเถอะ
เก็บแรงไว้เถอะ